สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อหรือว่าร้านมีดครูอ๋อนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับราคาของสินค้าเราจะอยู่ที่เก้าสิบบาทจนถึงสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับเรียกได้ว่าทุกท่านสามารถหยิบจับได้แล้วก็วันนี้ก็คือคุณผู้ชมจะเสียค่าจัดส่งนะครับพิเศษสำหรับวันนี้วันเดียวนะสำหรับวันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางคุณจะเสียค่าจัดส่งแค่ห้าสิบบาทไม่ว่าคุณจะสั่งกี่ชิ้นนะต่อการส่งหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมจะได้รับนะสินค้าในราคาค่าส่งที่ห้าสิบบาทนะครับผมโอเคนะฮะถ้าคุณสนใจอุดหนุนแล้วก็ตรงนู้นนะครับเบอร์โทรนะศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สอง ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line ติดต่อมาได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคเข้าเลยแล้วกันเมื่อกี้พยายามพูดให้ไวที่สุดจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีมีดไซส์ขนาดกลางนะฮะซึ่งเริ่มต้นที่เก้าสิบบาทสำหรับตัวขนาดกลางนี่คุณผู้ชมครับและที่สำคัญก็คืออ่าผมเนี่ยได้ไปเอาร้านที่ร้านใหม่มาแล้วไม่ใช่ร้านเดิมแล้วนะไอ้ร้านเดิมมีปากเสียงกันไปก็คือแบบจบแล้วนะฮะที่เขาบอกว่าเออของแค่ราคาหลักร้อยจะไปซีเรียสอะไรมากนะฮะผมก็เลยด่าไปที่เรียบร้อยว่าร้อยของคุณกับร้อยของผมไม่เหมือนกันนะฮะโอเคนะครับก็เลยโออะโอเคร้านนี้แล้วกันต้นทุนสูงหน่อยแต่มีคุณภาพกว่าแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้จะมาพร้อมกับซองผ้าไนลอนที่ด้านหลังร้อยเข็มขัดได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวที่หนึ่งนะสำหรับไซส์ขนาดกลางนะครับตัวเนี้ยซองผ้าไนลอนบอกเลยว่าบาง แบบพอรับได้นะฮะเปิดออกมาปั๊บอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมแป๊บนึงนะครับนี่คุณผู้ชมไม้สีอ่อนๆแบบนี้นะฮะสำหรับตัวนี้งานมีดพับสปริงราคาเก้าสิบบาทสำหรับเบอร์หนึ่งนะครับเรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดอะผมว่าเปิดตัวแรกนี่ก็คือมีคนเอาแน่นอนนะฮะสำหรับตัวนี้จะไม่มีคลิปเหน็บเอวให้นะเป็นงานสแตนเลสครับไม่มีคลิปเหน็บเอวให้เพราะว่าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดต้นทุนนะครับนี่นะดีไซน์ก็แบบนี้เลยบริเวณตรงจุดเนี่ยมีตอกหมุดสองจุดนะครับเป็นหมุดไม้ไม่ใช่หมุดไม้หมุดงานสแตนเลสสองจุดครับเป็นคล้ายๆน็อตเลยนะน็อตสี่แฉกเนี่ยนะฮะแล้วก็ด้ามจับเป็นด้ามประกับไม้แท้นะครับวัสดุตรงนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับผมอ่าแล้วก็บริเวณบริเวณที่เราจะใช้เนี่ยนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวล็อกและตัวเปิดนะฮะคุณผู้ชมดันขึ้นมาจะเป็นการล็อกนะคุณกดยังไงก็ไม่เด้งนะฮะแต่ถ้าคุณดันลงมาเนี่ยจะเป็นการแบบนี้ครับพับสปริงแบบนี้เด้งแรงๆอย่างนี้นะฮะบริเวณใบมีดด้านบนจะมีรูลมแล้วก็เป็นร่องเลือดที่มีรูลมขนาดยาวเลยนะแล้วก็มีรูลมอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือเป็นสองจุดนั่นเองเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณด้านบนเนี่ยจะมีรอยหยักๆเป็นฟันฉลามอยู่นะครับอ่าแล้วเนื้อสัมผัสตรงนี้เนี่ยจะมีร่องอยู่ทั้งหมดสามร่องนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันเหมือนกันเดะเลยนะฮะไซส์ขนาดกลางความยาวตัวนี้โอ้โหเพิ่งเก็บเพิ่งเก็บห้องใหม่นะฮะลืมเอาตลับเมตรมาอีกแล้วผมนี่ <laughs> ขี้ลืมจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมลองเทียบกับมือผมดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดกลางนะจริงๆมีเล็กกว่านั้นอีกนะฮะอ่ะโอเคตัวนี้นะครับนี่นะเก้าสิบบาทครับสำหรับไซส์ขนาดกลางเบอร์หนึ่งนะครับ อ่ะจะได้รู้กันไปว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนนะครับ ต่อมาขนาดกลางเบอร์ที่สองนะครับสองพันไนลอนขออนุญาตไม่รีวิวนะแต่พามาให้ดูดีไซน์เลยแล้วกันนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างสวย สำหรับผมชอบมากกว่าตัวอื่นนะครับผมนี่นะฮะ นี่ <laughs> มันแปลกตาดีนะนี่ที่เป็นน้ำน้ำนี่คือน้ำยาโชจินะครับอพอดีน้ำยาโชจิเอาไปเช็ดนะฮะนี่นะฮะให้คุณแม่เช็ดไว้ให้ก็จะเปียกน้ำยาโชจินิดนึงนะครับผมลงน้ำยาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วดีไซน์ของมันนะนะฮะนี่ เนื้อไม้อะผมชอบแค่ตรงเนื้อไม้มันสวยดีตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อไม้ที่แบบว่า เป็นรอยต้นไม้แท้ๆนะครับผมเขาจะน่าจะใช้การเผาเผาให้มันเกิดรอยแล้วก็ทำให้ไฟดับไฟนะ มันจะเกิดรอยแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็จะทำการเคลือบนะครับมันจะเนียนนะเนื้อสัมผัสมันจะเนียนไปเลยนะครับไม่มีการขรุขระนะครับเพราะขัดเกลามาอย่างดีบริเวณตัวล็อกจะเป็นอยู่เฉียงๆด้านบนนะมุมบนด้านเฉียงๆนะ ลงมาด้านล่างปั๊บกดปั๊บนี่โอ้โหดีไซน์ตัวนี้จ้าบอย่าบอกใครกันเลยทีเดียว <laughs> ใช้คำว่าจ้าบเลยนะเพราะว่าดีไซน์มันดูแบบเก่าๆนิดนึงนะฮะ มีรูสามรูบริเวณใบมีดนะครับผมแล้วก็มีหนึ่งร่องเลือดที่มีร่องเลือดก็มีรูลมเช่นกันอยู่ด้านในนะฮะ ทำไมต้องทำแบบนี้ก็ไม่รู้นะนะฮะจะเปิดรูลมก็ไม่จะเปิดร่องเลือดก็ไม่เปิดให้เลย <laughs> แล้วก็บริเวณ หมุดสองจุดจะเป็นน็อตนะครับนี่ทั้งสองจุดเลยนะฮะ นี่ นะครับผมก็ดูดีมีสง่าราศีนะครับใครที่ชอบทรงดีไซน์ซ่าๆก็ตัวนี้ก็จะซ่าๆนิดนึงนะฮะ บริเวณสันท้ายร้อยเชือกได้นะ เนี่ยเนื้อสัมผัสก็เรียกได้ว่างานก็สมราคานะผมผมอาจจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่เกรดพรีเมียมนะแต่เรียกได้ว่าเป็นงานที่สมราคากับราคาเก้าสิบบาทนะฮะ โอเคครับเบอร์สองสำหรับตัวกลางไปแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาเก้าสิบบาทอีกหนึ่งตัวเป็นลายไม้อย่างเดียวเลยไม่ได้เอาลายงามาเลยนะ เนี่ยไม่ได้เอางานละลวดลายเขาสัตว์มาเลยนะครับผมนี่นะฮะสำหรับตัวนี้เป็นงาน มีหมุดอยู่ หนึ่งจุดสอง จุดมีแค่อย่างละเล่มนะครับคุณผู้ชมนะไม่ได้มีเยอะนะผมต้องบอกต้องแจ้งให้ทราบก่อนมีแค่อย่างละเล่มนะครับอ่ะตัวที่สามดูกันให้ชัดๆนะครับอ่ะนี่เออตัวนี้ดีไซน์แบบ เรียบๆดูธรรมดาที่ดูดี ธรรมดาที่ดูดีนะฮะแต่ขอตินิดนึงแล้วกันตรงด้ามไม้สีซีดไปนิดนึงนะฮะ สีด้ามไม้มันซีดไปนิดนึง นะฮะนี่แต่ฝั่งนี้เออเนี่ยถ้าเป็นอย่างฝั่งนี้นะผมชอบเลยนะถ้าเป็นอย่างฝั่งนี้ผมชอบเลยนะบริเวณใบมีดด้านบนเนี่ยจะมีรอยหยักๆเหมือนฟันเลื่อยไว้นะครับผมแต่ไม่สามารถที่จะใช้ทำอะไรได้นะ เปิดเท่ๆอย่างนั้นเลยนะวัสดุเป็นงานสแตนเลสเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โอเคประมาณนี้สำหรับเก้าสิบบาทนะเก้าสิบบาทนะตัวเนี้ย เก้าสิบบาทเสียค่าจะส่งห้าสิบบาทก็รวมแล้วเต็มที่เลยถ้าคุณสั่งเล่มเดียวเนี่ยคุณจะเสียเงินแค่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทได้รับสินค้าเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เอา ต่อมาขยับราคาขึ้นมานิดนึงเป็นตัวหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะเป็นตัวใหญ่นะฮะ ตัวใหญ่เบอร์หนึ่งเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะดูเลย อ่าใน สำหรับตัวนี้เป็นงานตัวใหญ่เบอร์หนึ่งนะครับด้ามจับเป็นด้ามงานเรซินนะลวดลายเขาสัตว์แล้วก็บริเวณตัวล็อกจะดูด้านด้านข้างนะฮะ ด้านข้างนะตัวล็อกด้านข้างแบบนี้ นะจะมีตัวล็อกด้านข้างบางตัวก็จะเป็นตัวล็อกด้านบนนะครับหรือว่าด้านบนทางเฉียงๆก็ตรงนี้ก็เช่นกันนะฮะก็สามารถที่จะ มีได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมอ่ะผมปลดล็อกลงมาแบบนี้แล้วกดมาปั๊บนี่โอ้โห ค่อนข้างยาวนะพอเปิดใบมีดออกมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ แปดถึงเก้า นิ้วได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้บริเวณตรงด้านบนนะครับจะเป็นเป็นงานสแตนเลสนะครับผมแล้วก็จะมีรูลมอยู่สามรูนะซึ่งรูลมจะเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะครับโลโก้ของงาน stainless steel นะฮะนี่เป็นรูปเสือนะฮะ ตัวล็อกตรงนี้หมุดตัวกดหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จะมีหมุดสองจุดนะด้ามเป็นงานเรซินนะครับไม่ใช่เขากวางแท้นะถ้าเขากวางแท้ราคาก็จะขยับไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมอ่ะตัวใหญ่ตัวที่หนึ่งนะครับตัวใหญ่เบอร์หนึ่งราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม อ่ะ ต่อมาดูตัวใหญ่เบอร์สองกันหน่อย นะ ด้ามไม้นะฮะด้ามไม้ดีไซน์แบบนี้ทรงแบบนี้ก็อาจจะไม่เข้าตาหลายๆท่านนะครับผมนี่นะ อ่ะตัวนี้ไม่ต้องแย่งใครเพราะดีไซน์เนี่ยมันไม่ได้ดูแบบอ่า จี๊ดจ๊าดมากดูเรียบๆดูอ่าไม่ได้ฉูดฉาดนะแต่ก็เหมาะดีสำหรับคนที่ต้องการความเรียบๆง่ายๆนะฮะเหมาะกับ character แบบเรียบๆง่ายๆนะฮะเปิดตัวนี้มาปั๊บเนี่ยก็ค่อนข้างเท่เลยสำหรับเบอร์สองนะครับตัวใหญ่นะหนึ่งร้อยบาทครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวไปแบบช้าๆนะไม่ต้องไวมากแล้วกันนะไม่เน้นขายนะฮะเน้นให้ได้เห็นอะไรที่มันหลากหลายแล้วกันนะครับ อ่ะ จะได้ มีความสุขในการรับชมด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นซองผ้าไนล่อนเหมือนกันสิ่งที่ควรจะปรับปรุงก็คือในเรื่องของซองผ้าไนล่อนนะคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันก็จะค่อนข้างบางนะไม่ได้ดูทนทานสักเท่าไหร่นะผมต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ดูทนทานเท่าไหร่แต่มีให้ในราคาหนึ่งร้อยบาทก็ถือว่าโอเคแล้วนะ พอราคาไม่สูงอ่ะตัวนี้โอ้ยดีไซน์ตัวนี้จี๊ดนิดนึงนะครับ เป็นตัวใหญ่เบอร์สามนะฮะตัวใหญ่เบอร์สามราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็งานสแตนเลสนะครับตัวล็อกอยู่ด้านข้างเหมือนเดิม นะเปิดออกมาปั๊บเนี่ยอ่าค่อนข้างค่อนข้างดูมีอะไรอะไรหน่อยนะเพราะว่าบริเวณด้านบนเนี่ย เขาไม่ได้เป็นแบบว่า ดูธรรมดาเรียบๆไปเลยนะก็ยังมี การลูกเล่นอยู่นิดนึงนะเนี่ยนะจะมีการ slope ให้มีเส้นสายของตัวมีดนิดนึงนะฮะสำหรับตัวใหญ่เบอร์สามแล้วก็ด้ามเป็นด้ามประกับไม้แท้นะฮะมาพร้อมกับตัวร้อยเชือกได้ตรงท้ายนะครับผมสามารถร้อยเชือกได้อีกฝั่งหนึ่งอ่าตัวนี้ถือว่าดีนะถือว่าดีเลยดีไซน์เนี่ยถ้าเกิดว่าคนตัวใหญ่อย่างผมจับเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าอ่ากำลังเหมาะมือเนี่ยไซส์เนี้ยนะ ไซส์กลางอาจจะเล็กไปสำหรับผมไซส์กลางไซส์เล็กเนี่ยเล็กไปสำหรับผมแน่นอนเพราะว่าผมเป็นคนมือใหญ่นะใครที่มือใหญ่เหมือนผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนผมเนี่ยก็จะเข้าท่ากับตัวนี้มากกว่านะครับผมจับอย่างเงี้ยโอ้เป็นมีด fighter นะ นะก็หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับตัวนี้ คือมีพี่ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเวลามาซื้อของกับผมนะผมมักจะไม่ค่อย โอเคในเรื่องของบอกว่าจะเอามีดเนี่ยไปสู้รบจะไป ต่อสู้จะไปฆ่าใครอะไรเงี้ยคือผมผมไม่โอเคนะคุณผู้ชมเนี่ย ผมขายมีดผมอยากให้คุณผู้ชมได้ได้ได้เห็นได้สะสมได้อะไรเงี้ยนะฮะ ได้ได้ชอบดูชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาไปทำร้ายใครดีผมไม่แนะนำเลยนะผมรู้สึกไม่ดีแล้วมาเล่าให้ผมฟังว่าถ้าเกิดได้ไปจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ไปคือ คือมันผมต้องรู้สึกยังไง ผมขายของด้วยความสุจริตผมทำแบบเออบางทีผมแบ่งปันไปแต่แบ่งปันให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีผมก็ไม่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลูกค้าประเภทนี้ถ้าผมไม่ได้ขายของให้ก็อย่าอย่าว่าผมเลยแล้วกันนะครับมันไม่รู้สึกแบบว่ายังไงอะมันไม่โอเคอะขายมาได้ตังค์ใช้แต่คนอื่นเป็นอันตรายอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ พี่ๆหลายท่านที่เล่นมีดใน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 ช่องผมเนี่ย เป็นทหารเป็นตำรวจก็เยอะนะครับแต่ทุกท่านไม่เคยเอาไปข่มขู่ใครไม่เคยเอาไปเบ่งใส่ใครนะแต่ละท่านได้ไปก็แค่สะสมดูเพราะความชอบอย่างเงี้ยผมโอเคมากเลยนะผมจะยินดีบริการเลยมีสินค้าแบบตัวท็อปๆตัวแพงๆเนี่ยผมจะลดราคาให้แบบให้พี่ได้สะสมเต็มที่เลย นะถ้าพี่นำไปไปเก็บไว้ชื่นชมเอาไปเป็นคอลเลกชันโชว์จัดตู้โชว์สวยๆอย่างเงี้ยนะครับดีกว่าไปทำร้ายใครนะครับก็ประมาณนี้นะนะ <laughs> อันนี้บ่นออกแนวบ่นนิดนึงนะเพราะมีลูกค้าหลากหลายประเภทนะครับก็อยากให้ทุกท่านเข้าใจด้วยถ้าเกิดว่าบางท่านที่ ผมปฏิเสธไปนะครับอันนี้เป็นงานสปริงตรง ผมขออย่างเดียวนะครับใครที่ซื้องานสปริงตรงไปเนี่ยผมมีทั้งหมดสามเบอร์นะ มีทั้งหมดสามเบอร์ ใครที่ซื้องานสปริงตรงไปนะครับขอคนที่เล่นมีดเป็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตั้งแต่มันอยู่ในซองเลยเวลาคุณแกะมาตรงนี้ปั๊บเนี่ยเป็นซองตีตุ๊กแกนะครับผมแล้วเวลาดึงออกมาเนี่ยอย่าดึงอย่างนี้นะครับมันเผื่อมันเด้งมาปั๊บเนี่ยมันจะโดนมืออย่าดึงอย่างนี้เด็ดขาดให้คุณทำยังไงก็ได้เพราะต้องระวังตรงนี้มันเด้งออกมาได้คุณค่อยๆดึงออกมาเหตุผลเพราะถ้าสวิตช์ตรงนี้มันไปติดกับซองเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะเด้งออกมาปักได้เลยเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองดูนะ นะถ้ามันติดกับซองนะแล้วมันปุ๊บเนี่ย มันออกมาปั๊บมันพุ่งมามันจะทิ่มมือเอาเนี่ยนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย เวลาเราเปิดเนี่ยเราแค่ดันลงมาด้านล่างปั๊บมันก็เปิดแล้วนะฮะดันขึ้นก็เปิดแล้วอย่างเงี้ยนะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับระมัดระวังนิดนึงนะอ่ะโอเคผมดึงเลยแล้วกันสำหรับตัวนี้เป็นงานสปริงตรงตัวที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับลวดลายหัวกะโหลกนะสันท้ายทุบกระจกได้ อ่ะนี่นะครับผม เนี่ยความยาวขนาดที่พับอยู่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณสักห้านิ้วครึ่งนะน่าจะได้ประมาณการเอานะครับอันนี้ไม่แม่นนะฮะเพราะผมไม่ได้เอาตลับเมตรมา แล้วก็มีคลิปเหน็บได้ ใครจะกล้าเหน็บวะเนี่ยคุณผู้ชมลองดูเนี่ยถ้าเหน็บใส่กระเป๋าอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันทิ่มลงมาปักอย่างเงี้ยนะฮะก็อ่ะโอเคขอคนที่ชำนาญนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับงานมีดสปริงตรงนะครับอันนี้เบอร์ที่หนึ่งนะครับ อ่ะเป็นแบบนี้เลยครับผม เนี่ยด้านข้างเปิดคมแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะด้านบนแหลมเจี๊ยะเลยนะฮะถ้าทิ่มนี่รู้เรื่องเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยววางเทียบไปชัดแล้วกันอันนี้เบอร์หนึ่งนะครับเป็นหัวกะโหลกสีขาวเผื่อใครอยากได้ ต่อมาตัวที่สองครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่งานหัวกะโหลกทั้งนั้นเลยนะฮะงานที่เป็นลายพรางอะไรต่างๆเนี่ยไปเล็ดไปที่เรียบร้อยแล้วมีเจ้าเข้าเจ้าของหมดแล้ว ตัวที่สองเป็นสปริงตรงหัวกะโหลกที่มีความ dark นิดนึงนะฮะตัวนี้เอ่อออกไปแนวๆของอ้าวครับบนอย่าเพิ่งขึ้นมา <laughs> เจนเจนอุ้มไปนิดนึงได้ไหม บนเดี๋ยวพ่อขายของก่อนเดี๋ยวหักค่าขนมแมวมาดูแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณคุณภรรยาด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวหัวกะโหลกสันท้ายทุบกระจกได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นงานคลิปเหน็บสีดำนะฮะก็ ผมบอกกันตามตรงนะตัวเนี้ยอาจจะขายยากนิดนึงนะก็ยังคิดอยู่ว่าเอามาทำไมวะ <laughs> อ่ะโอเคแต่เผื่อมีคนชอบอ่ะนี่นะครับเทียบเทียบกันแบบนี้นะ เล่มละร้อยห้าสิบบาทนะครับ อืม และก็ตัวที่สามนะครับเป็นงานสปริงตรงจะเปิดพร้อมๆกันมันจะได้แบบไม่เสียเวลานะฮะ ตัวนี้เป็นงานลวดลายมังกร นะฮะ มังกร นะมังกรค่อนข้างดุดันมากๆเลยตัวนี้นะครับสันท้ายทุบกระจกได้แถมไอตัวทุบกระจกเนี่ยมันร้อยเชือกได้ด้วยนะเนี่ยเพิ่มความแบบ อ่าน่ารักไปอีกนิดนึงนะฮะอ่ะแบบนี้เปิดได้มีด อ่ะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับอย่างละ ร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับคุณผู้ชมครับก็ใครจะรับนะฮะคุณผู้ชมก็ติดต่อได้เลยนะครับผม นะฮะ อ่ะวิธีการเก็บก็คือง่ายๆนะครับตรงสวิตช์ที่เดิมนะครับตรงนี้นะให้คุณดึงลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะเป็นการเก็บแบบนี้นะทุกเล่มนะฮะเหมือนกัน นี่นะฮะ ปั๊บนี่นะอ่ะโอเค เวลาที่คุณผู้ชมได้ของไปถึงมือคุณผู้ชมปั๊บลองกดสปริงดูได้เลยนะครับถ้าสปริงมันเสียหายหรือมีปัญหา ไม่ต้องตกใจไปนะครับกิ้งเดียวโทรหาผมถ้าผมไม่รับสายก็อย่าอย่าคิดว่าผมหนีไปไหนนะผมไม่หนี <laughs> ผมทำมาหากินสุจริตนะฮะผมจดทะเบียนไว้เป็นที่เรียบร้อยถ้าผมไม่รับก็คือผมไม่ว่างเดี๋ยวผมติดต่อกลับแน่นอนนะหรือหรือทักแชทใน Line ทิ้งไว้ก็ได้บอกว่าอาจารย์ สปริงที่อาจารย์ส่งมาเนี่ยมีปัญหานะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะได้ติดต่อคุณไปเลยว่าโอเคได้เลยครับเดี๋ยวคุณผมส่งตัวใหม่ไปให้หรือจะรับเงินคืนก็ได้นะฮะนี่คือบริการจากผมจริงใจแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งพี่ๆหลายท่านก็เวลามีปัญหาก็แจ้งผมมานะผมก็จัดการให้แบบนี้แล้วก็พี่ๆบางท่านเนี่ยบางท่านก็ไม่ไม่ไม่เอานะหมายถึงว่ามันเสียหายอะไรเงี้ยพี่เขาพอจะแก้ไขได้พี่ก็แก้ไขเขาก็ไม่ได้อะไรผมแต่เขาก็บอกว่าเออมันเป็นประมาณนี้นะอาจารย์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านที่เป็นแบบนั้นด้วยนะที่เข้าใจนะครับเพราะว่าสินค้าทุกชิ้นเนี่ย ต้องบอกว่าเนี่ยผมไม่ได้ผลิตเองนะฮะผมเป็นคนนำเข้านะผมนำเข้ามา นะอ่ะโอเคต่อมาเป็นงานโอ้โหเกอร์เบอร์อันนี้อันนี้อยู่นานแล้วอยู่นานจัดนะ อันนี้อยู่นานจัด เกอร์เบอร์นะฮะ เอามายำราคาให้มันแบบให้มันรู้เรื่องไปเลยดีกว่านะฮะ งานเกอร์เบอร์เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นงานที่ไม่ได้ใหญ่มากและน้ำหนักจะเบาเพื่อเอื้ออำนวยต่อการใช้งานนะครับผมแต่ปัญหาก็คือเจ้าตัวเนี้ยผมเปิดออกมาแล้วคุณผู้ชม มันเสียอารมณ์ตรงที่อะไรรู้ไหมฮะ ผมไม่คิดว่างานเกอร์เบอร์มันจะเบาได้ขนาดนี้ นะ มีใบมีอะไรให้ด้วยนะครับเนี่ยนี่นะมีใบให้ด้วย เนี่ยชัดเจนนะครับ นี่นะ นี่ครับ บางมาก สำหรับผมมองว่าเฮ้ยมันบางไปหรือเปล่าวะนะฮะ ตัวนี้ร้อยเชือกได้นะครับตีตา บี จี ขึ้นมาวัสดุเป็นงานเหล็ก ดี ทู นะครับ ตัดเชือกได้ เป็นตัวล็อกแบบ back lock นะฮะตัวนี้นะ นี่ครับผม เนี่ย น้ำหนักเบาพกพาง่ายแต่ไม่มีคลิปเหน็บก็อาจจะร่วงหายได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ จริงๆคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตัวบางๆแค่นี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งเลยนะจริงๆนะ ผมคิดว่า ผมจะขายราคานี้ไม่ไหวแล้วเมื่อก่อนเคยเคยกั้นใจขายไปอยู่นะฮะ แล้วผมรู้สึกว่าเวลาคนซื้อไปผมรู้สึกไม่คุ้มค่า อ่ะผมมีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับผมให้ในราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีสำหรับตัวนี้ครับ อ่ะแล้วผมก็จะไม่รับเข้ามาแล้วนะตัวเล็กแบบนี้ ผมรู้สึกว่าขายไปแล้วไม่คุ้มค่ากับคุณผู้ชมด้วยแล้วผมก็รู้สึกไม่ดีด้วยมันมันรู้สึกแบบว่ามันเสียหลายด้านมากกว่าดีนะฮะ มีให้บริการสองกล่องนะครับใครจะรับไปนะครับก็รับไปได้เลยนะครับตัวบางๆเมื่อกี้นะฮะหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะกล่องละหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับอ่ะโอเคจบจบไปฮะ สำหรับตัวนี้ ราคา อ่ะ ตัวนี้ราคาโอ้โห เนี่ยตัวเนี้ยผมขายปกติอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับเนี่ยนะ สองร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งด้วยนะครับ อ่ะ แบบนี้มีให้บริการอยู่สองเล่มนะครับ ด้ามไปด้ามไม้แท้ตีตาเกอร์เบอร์เลยนะเป็นไม้เผานะฮะเขาใช้กัน ต่างประเทศเนี่ยเขามักจะนิยมแบบเผาไม้ให้มันขึ้นขึ้นลายที่ชัดขึ้นนะฮะตัวเล็กนะครับแค่ฝ่ามือแบบนี้เอง นี่นะ เหล็ก ดี ทู ด้วย งานเกอร์เบอร์นี่นะครับ สันท้ายร้อยเชือกได้แบบนี้นะฮะ นี่เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคมนะเนี่ย คมกริบเลยนะครับผม ก็ตัวล็อกเป็นแบบ liner lock แบบนี้นะฮะ ปั๊บพับลงมาได้นะ อ่ะ ตัวนี้ Gerber นะครับผมปกติแล้วสองร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ใครจะรับ นะฮะ สองร้อยบาทส่งฟรีครับมีให้บริการสองอันนะ ไม่ได้เสียหายตรงไหนนะของใหม่มือหนึ่งเลยครับของใหม่มือหนึ่งเป๊ะๆเลย แต่ผมรู้สึกว่า มัน อีตัวเมื่อกี้นะแต่ตัวนี้คือที่จะจะปล่อยพร้อมกันเพราะว่าจะได้จัดโปรโมชั่นให้มันดูพิเศษไปเลยนะ ให้มันดูพิเศษพิเศษไปนิดนึงนะ ซึ่งช่วงเวลาปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้นะราคานี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเซ็ตมันถ้าเกิดผมเอาชุดตัวเล็กมาลงเมื่อไหร่ก็จะขายราคาเดิมนะครับสองร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะแต่ตอนนี้สองร้อยบาทส่งฟรีอยู่นะครับใครจะรีบเอารีบเลยนะถ้าชอบอยู่นะครับถ้าเล็งอยู่นะ อ่ะขออนุญาตเปิดงาน ตัวใหญ่ซะหน่อยดีกว่าเป็นพับสะบัดตัวใหญ่นะครับเมื่อกี้พับสะบัดตัวเล็กไปแล้ว มีแค่อย่างละเล่มนะสำหรับวันนี้โอ้โหทำล่วงนะเมื่อกี้ เปิดตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันไม่รู้อะไรนะเราขอลองดูก่อน ตัวที่หนึ่งนะครับสำหรับงานพับสะบัดตัวเดี๋ยวนี้นะพับสปริงกับพับสะบัดแยกให้ออกนะพับสปริงกดปั๊บเด้งปึ๊กนะฮะพับสะบัดต้องใช้กันปั๊บอย่างนี้ถึงจะออกมานะครับส่วนคุณภาพเหล็กก็พับสะบัดจะดีกว่านะครับ เล่มนี้เล่มที่หนึ่งครับผมสองร้อยห้าสิบบาทฮะไม่รวมค่าจัดส่งอันนี้มีให้บริการสองเล่มนะครับสำหรับตัวสีน้ำเงินแบบนี้ นี่นะฮะ เป็นด้ามไม้แท้ครับเป็นงานบราวนิ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะมีตัวล็อกเป็นสีเงินนะ ว้าวเดินมาสวยเหมือนกันนะเนี่ย เวลาจะเปิดนะครับให้กดด้านหลังลงนะครับจับมือในท่านี้ก็ได้นะฮะกดด้านหลังลงครับมันจะปั๊บขึ้นมาแบบนี้เลย ลักษณะอาการเหมือนมันมีตัวอะไรช่วยผลักนะแต่จริงๆแล้วไม่มีนะครับนี่ฮะ บริเวณใบมีดนะครับผมมีการสกรีนลายคลื่นทะเลพร้อมกับลวดลายของบราวนิ่งนะฮะ แล้วก็บริเวณด้านบนนะครับตรงนี้คอมีดก็จะเป็นลายที่เหมือนกันเลยนะเพื่อให้เข้ากับตรีมนั่นเองด้ามเป็นด้ามจับไม้ที่มีการชุบน้ำยาแล้วนะครับผมตัวนี้นะน้ำยามันมันทำให้ดูฉ่ำๆนิดนึง นะ อีกฝั่งหนึ่งพลิกกลับมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไม้สีเนี่ยผมชอบนะ ไม่น่าไม่น่าแบบนี้เลยถ้าเป็นแบบเนี้ยชอบ มีพร้อมกับคลิปเหน็บนะครับแล้วก็ลวดลายคลื่นทะเลความยาวเปิดใบมีดออกมาอยู่ที่ประมาณเก้านิ้วนะครับผมคมกริบเลยสำหรับเบอร์หนึ่งตัวนี้นะฮะ สองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งครับ ค่าส่งก็ห้าสิบบาท นะก็ไปเสร็จแล้วสามร้อยบาทคุณก็รับไปได้เลย แต่แนะนำนะครับถ้าซื้องานประเภทนี้ก็ซื้อไปสักสองเล่มขึ้นไปจะได้คุ้มค่าส่งนะครับอ่ะเบอร์หนึ่งไปแล้วนะครับอ่ะเรียงให้อย่างนี้เลยเบอร์หนึ่งนะ ต่อมาเบอร์สองครับ เหลือหนึ่งเล่มถ้วนอันนี้ นะเป็นที่นิยมของใครหลายคนนะหนึ่งเล่มถ้วน ใครจะรับก็ด่วนนิดนึงเพราะมันคือรุ่นยอดนิยมเลยนะครับสำหรับ Smith and Wesson ตัวนี้ครับ ลวดลายดีไซน์เรียบๆหรูๆดูทันสมัยอันนี้ลายทันสมัยเลยนะแล้วคุณดูพิษสงของไอ้เจ้าตัวนี้นะคุณผู้ชมมองเลยว่ามันเป็นมีดที่สารพัดพิษมากๆนะฮะ บริเวณด้านนี้นะครับจะมีตัวตัดสาย belt เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ มีมีดสำหรับการตัดสาย belt ไม่พอครับเปิดขวดได้ด้วยสายกินเบียร์กินเบียร์นะฮะปักนี่เลยเปิดได้ ทุบกระจกได้ นะฮะ แล้วตรงนี้มีการโชว์โชว์ความใบมีดเนื้อมีดด้านในนะเป็นเหล็ก ดี ทู นะครับผมอ่ะเปิดออกมาครับวัสดุเนี่ยนะฮะดีไซน์เนียบมากนะตัวนี้ ค่อนข้างเนียบแล้วน้ำหนักดีไม่ได้เบาจนเกินไปแล้วไม่ได้หนักจนเกินไปนะบางตัวเบาอะไรเบาก็บอกว่าเบานะฮะรีวิวก็ตามตรงนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวล็อกแบบ liner lock นะครับผมก็หายห่วงนะฮะคุณต้องให้สุดก่อนนะให้สุดก่อนครับไม่งั้นมันจะพับมานะครับผมต้องเปิดให้มันสุดนะฮะเวลาใช้งานเปิดให้มันสุดนะครับอ่ะดูนะ เวลาสะบัดนะครับปั๊บ ปั๊บนะฮะให้มันสุดแบบนี้นะ มันจะเป็นตัวล็อกตรงกลางเห็นไหมครับเนี่ย ค้ำไว้เวลาจะเก็บก็กดตัวล็อกตรงกลางลงนะแล้วก็พับลงมา นี่นะครับผม สองร้อยห้าสิบบาทครับมีเล่มเดียวถ้วนแล้วนะรอบนี้นานมานะครับถ้าหมดไปแล้วนานมานะใครจะรับก็ ด่วนเลยนะ <laughs> ปกติเนี่ยผมหยิบมาเปิดตรงท้ายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดต้นคลิปเนี่ยเล่มอื่นจะขายไม่ค่อยออก แต่ถ้าเปิดท้ายเนี่ยเออเล่มอื่นยังพอได้ขายออกบ้างนะครับผมเพราะว่าหลายคนก็อยากจะได้เล่มนี้นะฮะอ่ะโอเคเล่มที่สองผ่านไป ต่อมาเล่มที่สามครับคุณผู้ชมอันนี้ผมขออนุญาตเปิดตัวแมลงทับอีกแล้วกันนะครับเหลืออยู่ น่าจะ เล่มสองเล่มมั้งตอนนี้นะ ทรงแมลงทับนะครับด้ามเป็นด้ามเปลือกไม้ไม่ใช่เปลือกไม้เป็นลวดลายไม้ที่เหมือนคล้ายๆแบบว่าเปิดปีกแมลง และมีตอกหมุดสามจุดนะครับผมบริเวณด้านบนเป็นงานสแตนเลสนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวล็อกงานสแตนเลสนะแล้วก็ดีไซน์ให้ไม้ฝั่งนี้สวยนะคุณผู้ชมลองดูเนื้อสี อีกฝั่งหนึ่งมันจะคนละแบบเลยนะนี่นะ อันนี้ดูเข้มๆนิดนึงพอมาฝั่งนี้ปั๊บมันเหมือนแบบมีอ่า waterful นิดนึงเนี่ยมีหลายสีนะ เวลาเปิดก็เหมือนเดิมครับจับด้านแบบนี้นะแล้วก็ดึงมาปั๊บเนี่ยนะฮะมันจะเหมือนมีการพับสะบัดนะครับใบมีดเป็นสี two-tone นะฮะ มีการรมดำมาแล้วก็ จะมีรูสามรูตรงนี้จะเป็นรูลมนะฮะ การรมดำเนี่ยได้วัสดุของต่างประเทศต้องบอกว่าเขารมดำได้ค่อนข้างดีนะได้เนียนด้วยนะตัวล็อกเป็นแบบ liner lock บางประเทศที่เขาก๊อปปี้มาเนี่ยเขาจะไม่สามารถรมรมดำแบบนี้ได้นะ มันจะมีแบบเคลอะๆนิดนึงแต่ตอนนี้เก็บมาได้ค่อนข้างเนียบนะ เนี่ยสันหนา สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับเปิดออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณเก้านิ้วนะฮะก็เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเบอร์สามครับลวดลายแมลงทับเหลือนี่หนึ่งตัวผมว่าเหลือตัวเดียวแหละดูแล้วเนี่ย น่าจะไม่จำไม่ผิดนะผมว่าเหลือตัวเดียวตอนนี้ วันนี้น่าจะเหลือแบบอย่างละตัวสองตัวนะฮะ อ่ะโอเค มับเขาให้ ตัวที่สี่ครับคุณผู้ชมฮะ อ้าวนี่ ปั๊บเข้าให้ Browning ตัวนี้นะครับผม ดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก็บไม่ได้เช็ดนะ <laughs> คราบน้ำยาอยู่เต็มเลยเดี๋ยวจะเช็ดไปให้ก่อนที่จะส่งนะครับผมบริเวณคอมีดจะเป็นสีไทเทนะครับด้ามจับเป็นด้ามไม้แท้เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคลิปเหน็บสีดำแล้วก็จะมีอ่าหนึ่งร่องเลือดแถมในร่องเลือดก็จะมีรูลมแบบทีๆเลยนะนี่นะครับ อ่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ จี๊ดจ๊าดอยู่นะฮะ ก็ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับตัวที่สี่นะฮะไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเลย <laughs> เริ่มเมื่อยแล้ว Energy เริ่มหมดเริ่มท้ายๆคลิปแล้วเริ่มหมดแล้วนะฮะอ่ะ ตัวที่ห้าอันนี้ Browning หัวตัดนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะใช่เลย Correction นะที่นานๆผลิตทีสำหรับงาน Browning หัวตัดเมื่อก่อนเป็นที่นิยมมากนะ เมื่อก่อนผมหยิบมาขายนี่จะสิบสองเล่มก็หมดนะฮะขายทีละโหลสองโหลเลยนะหมด นะแต่รอบนี้เหลือให้บริการหนึ่งเล่มถ้วนเท่านั้นนะครับ ลวดลายเป็นคล้ายๆลายแบบอ่าตะข่ายนะตะข่ายถักเพื่อป้องกันการเลื่อนของมือเวลาจับไปนะมันจะเลื่อนเวลาทุบกระจกเขาจะทุบกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยบางคนไปเปิดใบมีดออกแล้วค่อยทุบอย่างนี้ก็คือแบบไม่ใช่แนวเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นจังสั้นเด้อนี่นะฮะ ต้องพับแบบนี้เนี่ยพับแล้วก็ทุบมันจะปลอดภัยกว่านั่นเองเนี่ยนี่ นะครับผมนี่ สันท้ายตรงนี้มีรอยหยักทำให้การจับกระชับมากยิ่งขึ้นนะฮะดีไซน์ดูไม่ฉูดฉาดมากแต่ก็พยายามโชว์ที่เนื้อมีดนะฮะเขาพยายามจะเล่นลวดลายเช่นกันนะแต่ข้อดีของเขาคือเขาใช้งานทั้งงานเนี่ยมีแค่สองสีสีดำกับสีเทา ถ้ามากกว่านั้นก็ไม่ดีแล้วนะมากกว่านั้นก็ดูไม่แมทกันแล้วนะครับผมก็ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับหัวตัดนะครับผมนานๆผลิตมาทีนะฮะ เหลือหนึ่งเล่ม ตัวที่ห้านะครับสำหรับพับสะบัด และสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตเปิดโชว์เป็นงานบาเลต้าแล้วกันนะฮะ บาเลต้าลวดลาย Kevlar นะฮะเอาวัยรุ่นสายแว้นน่าจะชอบ <laughs> วัยรุ่นสายแว้นน่าจะชอบเพราะนี่คือลวดลาย Kevlar นะฮะบริเวณปลายมีดเนี่ยตัดสาย belt ได้นะครับผมเวลาจับตัด belt ก็อย่างนี้นะยังไม่ใช่ว่าเปิดมีดออกมาแล้วค่อยตัดนะครับมันจะเล่นมือเอานะครับอย่างนี้นะ สันท้ายทุบกระจกได้ตัวนี้เนี่ย แล้วก็ร้อยเชือกได้ด้วยมาพร้อมกับหมุดนะฮะสองจุดบริเวณด้านข้างลวดลาย Kevlar เนื้อสัมผัสดีนะฮะเป็นการสกรีนลายนะครับผมไม่ได้นูนออกมานะเป็นการสกรีนลายเข้าไป ตัวล็อกเป็นแบบก้านสีดำนะ หมุดตัวนี้แหมยึดซะเยอะยึดซะเยอะแยะเลยนะ <laughs> ตัวเดียวก็อยู่แล้วมั้งเนี่ยนี่ล่อซะสามตัวเลยเนี่ยมึง ยึดเยอะไปนิดนึงนะ อ่ะเปิดใบมีดออกมาปั๊บนี่บริเวณใบมีดนะครับจะมีดีไซน์คล้ายๆปลาฉลามนะครับ สำหรับบาเรต้าตัวนี้ ก็เนื้อสัมผัสยังคงดีเหมือนเดิมนะฮะคมนะครับตัวนี้คมมาก โดยส่วนตัวมองว่าน้ำหนักยังเบาไปนิดนึงนะสำหรับงานมีดพับสะบัดนะครับผมตัวใหญ่ด้วยมั้งแต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบความหนักดิผมก็จะแนะนำตัวนี้เลยบาเลต้าตัวนี้แหละนะคุ้ม เพราะมันไม่หนักมากนะครับนี่นะ อ่าโอเคครับผมก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเบอร์หกของวันนี้นะครับคุณผู้ชมแม่โอเคครับก็วันนี้ใครอยากอุดหนุนผมก็อย่าลืมนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองนะครับยินดีให้บริการนะฮะถ้าเกิดโทรมาแล้วผมไม่รับก็อย่าน้อยใจไปนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะเดี๋ยวผมโทรกลับ ไม่ต้องห่วงผมโทรกลับแน่นอนผมก็อยากได้ลูกค้าอยู่แล้ว <laughs> นะสามารถโทรมาคุยกันได้ แล้วที่หลายท่านชอบเป็นกังวลก็คือเวลาโทรมาหาผมเนี่ยอาจารย์เอ่อเวลาถามของที่ตัวเองอยากได้แล้วบังเอิญว่าของหมดไปเนี่ยท่านก็จะเกรงใจอยากจะซื้อนู่นนี่นั่นชิ้นอื่นแทนไม่ต้องเกรงใจนะครับโทรมาคุยกับผมได้เลย <laughs> ผมอยากจะคุยมากกว่าผมชอบคุยกับคนที่เล่นมีดนะฮะแล้วสะสมมีดอย่างเงี้ยผมชอบคุยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อของผมก็ได้มาสอบถามก่อนรอเจอที่ถูกใจหรือสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณโทรมามันมีค่อยเอานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีก็อย่าไปฝืนใจซื้อเลยครับคุณผู้ชมฮะเสียดายเงินนะผมยังเสียดายแทนเลยสำหรับบางท่านยิ่งเก็บเงินมาตั้งนานแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ของที่ถูกใจเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ได้ไปนะ มีดทุกเล่มถ้ามันจะเป็นของเรานะครับคุณ ทิ้งไว้กี่วันทิ้งไว้นานแค่ไหนมันก็ยังรอคุณอยู่นะคุณโทรมากี่ครั้งมันก็ต้องได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาโทรหาผมปั๊บอยากได้เล่มนี้แต่คุณไปซื้อเล่มอื่นนะครับผมอะไรเงี้ย มันก็ ไม่ไม่มีความหมายนะรอเล่มที่ใช่ดีกว่านะ คุณจะได้มีความสุขในการสะสมมีดนั่นเองนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับมีดยังไงก็ติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะฮะค่ากับข้าวผมแล้วกันนะครับอย่างไรก็จะบริการให้ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ